รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาระบุการเพิ่มงบประมาณค่าอาหารกลางวันเด็กนักเรียนเพียง 1 บาทจาก 20 บาทเป็น 21 บาทจากการคำนวณถือว่าเพียงพอทั้งนี้โดยรวมแล้วมีการเพิ่มถึง 3 บาทและในอนาคตอาจมีการเพิ่มเป็นกว่า 30 บาทพร้อมย้ำในช่วง 1 ปีที่ผ่านมามีการทุจริตอาหารกลางวันเด็กน้อยลง เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้ระเบิดขว้างเข้าไปในบริเวณแฟลตตำรวจสภ.รือเสาะทำรถยนต์ที่จอดไว้เสียหาย 3 คันสอบสวนพบคนร้ายบุกเดี่ยวก่อเหตุไม่ประสงค์ต่อชีวิตต้องการสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่เท่านั้นพร้อมเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสคนร้าย นายเทิดศักดิ์แสงทองอายุ 28 ปีและนางสาวชมพูนุชหอยสังอายุ 27 ปีสองครูว่าที่บ่าวสาวที่จะเข้าพิธีวิวาห์ 20 กุมภาพันธ์นี้เขาแจ้งความที่สภ.คลองใหญ่หลังถูกคนร้ายปลอม Facebook นำบัตรเชิญงานแต่งไปโพสต์เชิญชวนให้โอนเงินร่วมแสดงความยินดีงานแต่งและจะได้รับเงินตอบแทนจากเจ้าภาพ 3,000 บาทพร้อมชวนเข้าเล่นการพนันเสียค่าสมัคร 300 บาทซึ่งมีคนสนใจเข้าสมัครจำนวนมาก